ากาศ อ่า อากาศดีครับผมนะอากาศดี ลงไปทางสิบสองปันนาก็อากาศก็พอๆกันนะครับอาจจะไม่ได้อ่าร้อนเท่านี้เท่าไหร่ไม่ได้หนาวเท่านี้เท่าไหร่นะครับผมนะ ถือว่าช่วงนี้ครับผมนะในเมืองจีนนะครับเวลาที่เพราะว่าเมืองจีนจะมีอยู่สี่ฤดูใช่ไหมฮะ มีสี่ฤดู ฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูใบไม้ร่วงครับและฤดูใบไม้ผลินะครับผมนะ ที่สี่ฤดูนะครับผมนะถ้าเกิดว่าท่านใดเคยไปหอพระแทนฐาน ที่ปักกิ่งนะ อันนั้นอ่ะ จักรพรรดิเข้าไปไหว้นะครับผมนะเพื่อที่ให้ให้ขอให้เมืองจีนนะมีสี่ฤดู จริงๆที่ ลองคิดดูว่านับถอยหลังไปประมาณสัก สองพัน ปีครับผมนะฉินซีฮ่องเต้ครับ เขาเองจากซีอาน ไปไหว้ที่เมืองซานตงอะครับผมนะ จากซีอานไปซานตงเนี่ยใช้เวลาเดินทางครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม เพราะว่าเขาจะใช้รถม้า นะครับใช้รถม้าเขียนไป อ่าฉินซีฮ่องเต้เวลาการนั่งของการนั่งของเขาอะครับรถม้าของเขาอะครับโหถือว่าสวยนะครับผมนะ
ตรงตึงเลยตรงตึงเลย
นับถอยหลังมาถึงอ่าถึงที่ร้อยกว่าปีนะครับยังไม่มีใครที่ นะครับ คือรถม้าที่สวยเข้ากับฉินซีฮ่องเต้ครับผมนะ ฉินซีฮ่องเต้ท่านเองที่เสียชีวิตนะครับผมอายุไม่มากเท่าไหร่แค่ห้าสิบกว่าเอง นะครับขณะนี้ที่ท่านเอง เสียชีวิตไม่ได้เสียซีอานนะครับผมนะจากซีอานจะไปเมืองซานตงนะครับผมนะวันที่ห้าที่หกนะครับใกล้ถึงซานตงนะเพราะว่าไปไหว้ภูเขาซานตงภูเขาไท่ซานนะครับผมนะที่สูงกว่าระดับทะเลอยู่ประมาณ สามพัน กว่าเมตร อันนั้นที่ไหว้นี่คือเพื่อให้เมืองจีนมีอยู่สี่ฤดู นะมีสี่ฤดูถึงปัจจุบันนี้แหละครับผมนะ แต่ว่าตอนที่ท่านไปไหว้นะครับผมนะไปเสียชีวิตตรงนั้นก่อนเสียชีวิตนะครับตอนตอนที่ท่านยังอยู่นะ
มาเดินมา
สุสานของท่านสร้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตุ๊กตุ๊กตาท่านมาก็สร้างไว้เรียบร้อยแล้วครับผมนะแต่ท่านเองนะครับผมนะ เพิ่งไปไปเสียที่นะครับวันที่เข้าที่วันที่หกนะครับผมนะ พอเสียปุ๊บนะครับผมนะ ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ปิดข่าวไปหมดเลยครับไม่ให้ใครรู้ครับผมนะ ไม่ให้ลูกชายตัวเองอะไรรู้ทั้งนั้นครับถึงที่ปัจจุบันที่ร้อยกว่าปีนะครับผมนะ กษัตริย์ทุกๆกษัตริย์จะเลือกกันไม่หมด ถึงเมื่อทำไมถึงว่าทุกครั้งที่เราไปสู่ศาลของกษัตริย์นะครับผมนะ มี นะ มีตำหนักของอเมียสุสานของเขาอะตรงกลางซ้ายขวาก็มีสุสาน สุสานนั่นก็เป็น สนมอะครับสนมที่ท่านชอบที่สุดมีสองคนครับผม นะครับได้ยิน ได้ยินกลิ่นไงครับ เขาก็เลยบอกว่าฉินช่องเต้ชอบกินอาหารทะเล จริงๆที่เสียชีวิตแล้วครับผม นะ จึงได้ครับสนมทุกคนเสียหมดนะครับตุ๊กตาท่านม้าปิดหมดครับผมนะ ปิดหมดก็ เพิ่งได้มาอยู่สามสิบกว่าปีครับผมนะที่ คนซีอานที่เขาทำปลูกผักปลูกอะไรนะครับไปขุด แล้วไปเจอที่ตุ๊กตาทาสม้านั่นนะครับผม นะตอนที่เจอนั่นนะครับไปบอกที่พวกที่เขาหา พวกเอาเครื่องที่ไปหาพวกสมบัติทรัพย์สินพวกเนี้ย เมื่อก่อนคนจีนมันจะมีเครื่องที่เวลาเราถูถูทีแล้วมันมีเสียงใช่ไหมเจอแล้วมีเสียง เด็กไปเจอนี่ครับเขาบอกโหเสียงดังมาก นะ แล้วเสียงดังไม่ใช่ว่าดังเฉพาะเนี่ยดังกว้างมากครับนะไม่ไม่เขาก็ไม่ไปขุดยิ่งขุดก็ยิ่งหนัก ยิ่งขุดก็ยิ่งเยอะ ทีนี้ถึงทำได้แม่ก็กลัว จึงบอกให้นะครับในจีนนะ นะก็คือบอกให้ทางประชาชนนะครับ ประชาอะไรรัฐบาลนะครับผมนะ จึงมาขุดนั่นแหละครับถึงว่ามีปัจจุบันนี้นะครับผมนะก็คือ โหตุ๊กตาท่านม้านี่คือ สองพันกว่าปีครับผมนะ แต่ตอนนี้สุสานของพระนางอาสุสานของฉินช่องเต้ยังไม่กล้าขุดนะครับ เขาใช้กล้องส่องเข้าไปครับผมนะ โหสุสานของท่านไม่ใช่ธรรมดาครับผมนะ เป็นกำแพงเมืองจีนอะ สร้างขึ้นมาไว้อะครับผมนะเยอะแล้วก็เอากำแพงเมืองจีนวางเอาสุสานอะวางไว้บนกำแพงเมืองจีน แล้วก็ ที่สี่ขาเนี่ย มีสัตว์ปีเสียนะครับผมอยู่ไว้ครับผม นะครับแล้วก็มีน้ำนะครับเพื่อที่จะไหลมันไม่ไม่ให้มันแห้งแล้งนะครับผมนะ ไหลข้างใน ถือว่าตอนนี้จีนก็ยังไม่กล้าขุดครับผมยังยังอยู่ถือว่าเราไปนะครับเขาแค่ชี้ไปว่าอันนี้เป็นสุสานของฉินช่องเต้แต่เขาไม่ได้เปิดครับผม นะครับ ถือว่าปัจจุบันเนี่ยครับผมนะ ถือว่า พอมาถึงนะครับอ่าแล้วชงอ่าพอมาถึงนะแล้วชงถางแล้วชงหยวนนะนะมาถึง จนมาถึงที่แมนจูอ่ะ แล้วชงชิงอะครับผมแล้วชงชิงคือ หลังเพื่อนแล้วครับผมนะหลังก่อนเพื่อนหลังเพื่อนแล้วนะครับชินคือแมนจูนะครับผมนะ ถือว่าท่านในมีโอกาสก็ไปดูได้นะครับถือว่าในเมืองจีนนะครับมีอยู่สี่ฤดูแล้วพอมาถึงที่ราชวงศ์ถางราชวงศ์ซ่งอะไรนะครับผมนะ ไม่เคยมีใครที่มาถึงยูนานนะครับผมนะเหมือนที่ผมบอก ยูนานนี่แบบแม่เป็นเมืองที่นะ เมืองนะเป็นอ่า อ่าอุณหภูมิพวกนี้นะครับจะดีกว่าที่อื่น แล้วอีกอย่างนึงครับพวกยาพวกนี้ครับ จะเยอะมาก ไปพักนานๆลูกค้าส่วนมากจะคืนแรกคืนที่สองพัก นอนไม่ค่อยหลับครับเพราะว่า มันอยู่ที่ราบสูง นะครับอยู่ที่ราบสูงบางท่านบอกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวก นะครับ บางครั้งบางท่านบอกว่านะครับนอนนะครับ หัวใจเต้น เต้นแรง เต้นแรงมากครับผมนะ เอกก็ เข้าใจนะครับผมนะเพราะว่าเราไม่เคยอยู่ที่ราบสูงนะครับ ที่พอเรามาที่ราบสูงนะครับผมนะอากาศมันจะอย่างนี้แล้วก็ จึงว่าให้ทุกท่านนะครับปรับปรับตัวนิดนึงนะครับแต่มาถึงที่คนหมิ่นเนี่ยโอเคนะ นะครับฝั่งนี้โอเค ไม่ถึงว่าเพียงว่าเมื่อวานที่เราไปนะครับผมนะ เราได้กินยาได้ใช้ออกซิเจนนะโอเคครับ เพราะว่าท่านลองคิดดูว่า ทัวร์ไทยที่เมื่อวานที่เราเห็นที่กินข้าวด้วยกันนะครับนะป้านั่นนะครับโอ้ อายุเท่าไหร่ครับรู้ไหมฮะมีคนนึงครับ เก้าสิบสี่อะครับผมคนไทยแล้วนะครับ อายุเก้าสิบสี่ นะแต่ว่าไปที่เมื่อวานที่ไปอ่า ภูเขาหิมะนั่นนะครับผมนะ ภูเขาหิมะเจ้าจีเสสารนั่นนะครับ ท่านเกือบเป็นลมอ่ะ นะไกด์เขาบอกใกล้เกือบเป็นลม เขาพกออกซิเจนนะครับผมพกไว้สองขวด แล้วกินยาด้วยครับผมนะเด็กไกด์เขาบอกว่าเออเด็ก ดีแล้วเพราะเก้าสิบเก้าสิบสี่อะครับ เกือบที่จะนั้นแต่ยังเขาใช้ยาแล้วเขารู้สึกว่าเขาใช้ยาแล้วมันหายใจอะไรครับมันสะดวกกว่าแล้วก็ออกซิเจนนะครับนะครับ ใช้ออกซิเจนนะครับการที่หายใจพวกนี้ครับผมนะ มันช่วยได้เยอะ นะครับผม นะครับ หรือว่า <coughs> ในเมืองถือว่าในเมืองจีน เมื่อวานที่ผมบอกนั่นนะครับ การที่อายุที่ยืนยาวที่สุดก็ต้องไปลี่เจียงนะครับผมนะ ลี่เจียงนี่คือโอ้นะครับร้อยกว่าปีทั้งนั้นนะครับผมนะ ในฝั่งจีนนะครับฝั่งที่อยู่นานฝั่งนี้ถามว่ามีไหมครับมี นะครับผมนะมีแต่ไม่ได้เท่ากับลี่เจียงนะครับลี่เจียงนี่คือ นะครับเยอะที่สุดแต่มาทางฝั่งมาฝั่งนี้นะของของเรายังดีหน่อย เราได้กินปลา แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปมงไปทิเบตนะครับ ต้อง ต้องรู้แล้วครับว่าเพราะว่าทางฝั่งทิเบตอ่ะเขาไม่กินปลา นะครับเขาไม่กินปลา ที่ไม่กินปลาคือเพราะอะไรครับผมนะ คนที่ตายโหง เขาจะโยนให้ปลากินครับผม นะอันนี้คือเป็นแซงกิล่าทิเบตนะครับ คนที่ตายดีอะครับปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ว่าคนทิเบตเขาไม่ได้มีสุสาน นะครับไม่ได้มีสุสานคนที่ตายดีนะครับ แบกขึ้นแบกขึ้นบนยอดเขานะครับ แล้วก็ฉีก ตัดนะครับ ตัดนะครับสามสิบกว่าชิ้นนะครับผม แล้วก็เป่าลูกหวีดให้แร้งมันกินอันนั้นถือว่าตายขึ้นสวรรค์ครับผม นะครับอันนี้เป็นทิเบตนะครับปัจจุบันก็มีอยู่ แต่ที่แบกขึ้นบนยอดเขาเนี่ยครับผมนะ ไม่ใช่เขาเอ่อไม่ได้เขาปกเอ่อธรรมดานะครับผมเป็นบนเขาที่ รับความสูงนะครับผมนะก็คือเกือบห้าพัน เกือบสูงกว่าระดับน้ำทะเลครับห้าพันกว่า นะห้าพันกว่านะครับ